สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องด้วยครับเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องมาตามแนวทางของอาจารย์ส.สกลนะครับ อาจารย์ส.สกลนี่สถิติงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับ ผมเสียวสถิติงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2565 ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นข้อมูล อาจารย์ส.สกลนะครับ ผมเอาไปลงช่อง เฮงลุงเรือง59เป็นครั้งแรก ปรากฏว่า ของเพิ่นนี่เข้ามาตรงๆนะครับ เลขบน2ตัวเข้ามา83นะครับ แต่ว่าเลขล่างเพิ่นบ่เข้า นี่เป็นแนวทางของเพิ่นเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูล งวดแรก ของเพิ่น นะครับเป็นงวดที่ผ่านมานี่ เป็นข้อมูลของเพิ่นนะครับ แต่สถิติของเพิ่นนี่ ปีนี้ทั้งปีบ่เคยพลาดนะครับส.สกล กับเป็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ตามที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยพลาดกับแม่นอีหลีนะครับ งวดนี้เข้า83บนหางเดียวเพิ่นให้หางเดียวพร้อมนะครับ เป็นตาสนใจอีหลีนะครับ เป็นตา คือสิพอได้ใช้ได้สอยอยู่ <laughs> นะครับ เอางวดนี้นะครับ อาจารย์เพิ่นให้มาแล้วนะครับ อาจารย์เพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่าเพิ่นให้ตะบนก่อนนะครับนี่ เพิ่นก็ให้มาตะบนนะครับ ทางช่องเฮงรุ่งเรืองลงไปแล้วนะครับ วันนี้ผมสิเอามาลงช่องบ้านนาทีวีให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อาจารย์ส.สกลนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับส.สกลให้มา ให้บน เพิ่นให้372นะครับ แล้วก็472แสดงว่า ใน2ชุดนี้เพิ่นเน้นอยู่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ เพราะว่าเพิ่นตัดมาแค่72แล้วก็73เน้น7นะครับ เน้น7อาจารย์ส.สกล งวดที่ผ่านมา เพิ่นก็ถูกกันเยอะนะครับ ถูกกันเยอะ พี่น้องที่ติดตาม ทางช่องของเรานะครับ ก็สิมี เครือข่ายนะครับ มีช่องเครือข่าย มี เฮงรุ่งเรือง59มีบ้านนาทีวี แล้วก็มีข่าวไทบ้านนะครับ ที่พ่อเฮงดูแลอยู่ พี่น้องบ่ต้องสงสัยนะครับเด้อเพราะว่าพ่อเฮงดูแลอยู่3ช่องทาง พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ แต่ว่าเพจ Facebook นี่พ่อเฮงเซาลงแล้วนะครับ คันพี่น้องเห็นยังเห็นอยู่ที่ หลายผู้หลายคนทักเข้ามานะ ก็เป็น เพจแอบอ้างนะครับ พ่อเฮงเซาลงแล้ว เพราะว่ามันเฮ็ดให้พี่น้องสับสน นะครับ คันช่อง YouTube ของพ่อเฮงหรือว่าในเครือข่ายของพ่อเฮงทั้ง3ช่องนี้ พี่น้องสิสามารถติดตามได้ตลอดว่าถ้าพี่น้องกดติดตามไว้นะครับ พี่น้องกดติดตามไว้ก็สิได้เห็นทุกคลิปนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ นะครับ ช่องของ พ่อเฮงนะครับทั้ง3ช่อง ตัวเลขเข้านะครับเข้าทั้งหมดนี่ครับ เข้าทั้งหมด20อาจารย์20คลิปนะครับ ทั้งพี่กับเข้าตัวเด่นตัววิ่งนะครับ พี่น้องสิบ่ผิดหวังนะครับคันตามช่องเฮงรุ่งเรือง59 Channel หรือว่าช่องเครือข่ายอย่างบ้านนาทีวีหรือว่า ข่าว ไทบ้านจังซี่นะครับพี่น้องสิบ่ผิดหวัง นะครับ นี่ยังอันดับหนึ่งนี่เข้า3ตัวตรงเลยนะครับ นี่เป็นข้อมูลนะครับข้อมูลที่พ่อเฮงสินำมาลงให้พี่น้องได้ติดตามรับชม ในงวดวันที่1กันยายน2565นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลพ่อเฮงสิเอามาลงทุกเจ้า นะครับให้พี่น้องได้ติดตามรับชมทางนี้ ทางบ้านนาทีวีของเฮา พ่อเฮงบอกไว้ก่อนว่าเสี่ยวมาให้ชมทุกเจ้านะครับ นี่ของงวดวันที่16นะครับที่ผ่านมา16สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เข้าทั้งหมดนี่แหละครับผมเรียงลำดับให้นะครับให้ เข้ามาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube นะครับในเครือข่ายของพ่อเฮงนะครับเด้อ ก็3ช่องทางที่พ่อเฮงเว้านั่นแหละแต่ว่าพ่อเฮงบ่อยากเอ่ยถึงดูนะครับเพราะว่ามัน กติกาหลายนะครับ เอางวดนี้นะครับ พี่น้อง ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับงวดนี้เพิ่นให้ตะบนมาก่อนนะครับ หรือพี่น้องก็ แคปรายละเอียด ไว้พร้อมนะครับนี่ พี่น้องสิได้เห็นนะครับว่าเจ้าใดเขาแน่ สิตามเจ้าใดนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เห็นภาพรวม นะครับ แล้วก็ของงวดนี้นะครับงวดวันที่1กันยายน2565ก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับผมอย่าลืมกดติดตามเด้อสวัสดีครับ